ตัวปัญหามันเดินมาแล้ว มันมาพร้อมกับไม้กระบองไตายห่าไปซะเอาเชือกฟรีไหมกู <laughs> กูได้เชือกฟรี เข้าตรงนี้
ไม่รอดได้เลยกู
จะนำเสนอ และตอนนี้เราก็ได้คัพเค้กมาแล้วเป็นสามชิ้นเป็น มึงจะขอโทษทำไม ขอโทษอะไรล่ะ เอออ้าวฟื้นขึ้นมาทำไมนอนกลับลงไปกูอนุญาตมึงไง โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยตอนนี้เราอยู่กันในเกม scp นะเป็นเออเรียกว่า scp เอ่อภาคที่สองแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็น มันไม่เชิงภาคต่อเรียกว่าภาคแยกดีกว่าเออมันจะมีไอ scp นะที่เป็น scp ที่อยู่ใต้อ่ะในเขาวงกตนะเออที่อยู่ใต้บันไดอ่ะแล้วมันจะเป็นไอ้หน้ายิ้มยิ้มเออแล้วถ้าเราไปเจออ่ะนะมันจะเข้ามายัดตูดเราเว้ยตายเลยเออนี่แหละมันก็อยู่ในนี้แหละนะเนี่ยกำแพงแดงๆแบบนี้เออที่อยู่ของมันของชอบมันเลยแหละ เย็ดเค <laughs> กูกลัวได้เอาตรงๆกูกลัวนะมึงดูดิกำแพงมืดๆด้านหน้ากูไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรอยู่ด้านหน้าเข้าใจไหมและระหว่างที่เล่นเกมนี้ไปอะนะพี่จะมาเล่าเรื่องผีให้น้องๆฟังกัน เออ <laughs> เรื่องผีอะนะเรื่องราวมันมีอยู่ว่ามันมีโรงเรียนนะที่พี่เรียนอยู่อะเป็นโรงเรียนร้างเออโรงเรียนร้างอะนะกูเรียนโรงเรียนร้างที่ไหนล่ะเออโรงเรียนธรรมดานี่แหละแต่เมื่อก่อนโรงเรียนนั้นอะนะมันเป็นที่อยู่ของป่าช้าใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอะนะแล้วทีนี้พี่อะได้ไปเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเออเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเลย <laughs> แล้วทีนี้อะนะสิ่งที่พี่เห็นก็คือเพื่อนพี่อะมันชวนพี่ไปอาบน้ำเว้ยเออมันชวนไปอาบน้ำแล้วก่อนที่ไปอาบน้ำอ่ะนะมันชวนไปเข้าห้องน้ำก่อนใช่ไหม โอ้อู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 ้ถอยเลยถอยถอยถอย เสียงอะไร มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าโอเคไม่มี เรื่องราวอะนะมันก็จะต่อเลยคือพี่เนี่ยนะมันชวนพี่ไปเข้าห้องน้ำเว้ยแต่สิ่งที่พี่พบเจออะนะคือพี่เข้าไปนั่งขี้อยู่ใช่ไหม เออพี่เข้าไปนั่งขี้อยู่แต่ว่า สิ่งที่พี่รู้อะนะพี่ก็ได้ตะโกนไปหามันเว้ยตอนที่นั่งขี้อะเพราะว่าพี่กลัวไม่มีใครยืนเฝ้าใช่ไหมพอตะโกนไปอะนะมันก็ขานรับปกติอะนะแต่พอพี่เปิดประตูออกมา ไม่มีใครเลย เออ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เรื่องจริงนะไอ้สัตว์ไม่มีใครเลยแต่พอพี่เห็นไม่มีใครพี่ก็ตกใจใช่ไหมพี่ก็ได้ตะโกนไปเลยพี่กลัวว่าบางทีมันอาจจะนั่งขี้อยู่ข้างๆห้องก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ปะ แต่ก็มีเสียงขานรับนะเออมันมีเสียงขานรับพี่ก็โอเคโอเคใจแบบโล่งใจไปเปลาะหนึ่งอย่างน้อยก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่รอบข้างกูนี่แหละแล้วนี่เสียงอะไรซ่าๆอีกแล้วเนี่ยฮะใครเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยฮะเฮ้ยมันมีเสียงคนพูดด้วยเฮ้ย มันมีเสียงคนพูดด้วยเมื่อกี้เออเฮ้ย น่ากลัวจังเลย ว้าว <laughs> กูไม่กลัวหรอกนะกูบอกตรงแล้วทีนี้นะพี่ก็ยืนรอมันขี้เสร็จเว้ยแต่ว่าพี่อะนะยืนรอไปนานเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่มีใครออกมาเลยพี่รอไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วเออ ก็ยังไม่เห็นมีใครออกมาด้วยความที่พี่แบบสงสัยอะนะเขาได้ไล่เปิดห้องน้ำทีละห้องเลย แต่แม่งก็ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเว้ย เออไอ้เชี่ยแล้วทีนี้โอ้โหเวลาเหมือนฟ้าเป็นใจไฟในห้องน้ำทุกห้องดับหมดเลยแล้วคือห้องน้ำเนี่ยนะมันอยู่ที่เอ่อจุดท้ายสุดของอาคารเลยเว้ยแล้วคนที่มันไปอยู่กันอ่ะมันอยู่กันตรงกลางอยู่ที่สนามเว้ยแล้วซึ่งห่างกันมากพี่ต้องวิ่งเอาชีวิตรอดฟันฝ่าดงไฟดับไปอ่ะเออ พี่ต้องมองหาจุดแสงไฟที่สว่างที่สุดเว้ยแล้วก็วิ่งออกไป แต่แล้วก็มีคนมาจับหลังพี่จังหวะนั้นโอ้โหเหมือนกับเทวดาเป็นใจพี่ก็คิดแล้วว่าอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้แต่พอพี่หันไปอ่ะนะ ไม่มีใครอีกแล้วเออไอ้เชี่ยเพื่อนมันน่าจะเล่นซ่อนแอบกับพี่อะตอนนั้นน่ะแต่ทว่านะพี่ก็โลกสวยอยู่ได้ไม่นานอุ้ยไอ้เหี้ยใครอีกแล้วนี่คือตอนที่พี่เล่นเกมนี้พี่ได้ยินเสียงอะไรในเกมเยอะเลยนะเป็นเสียงของแบบคนเลื่อนอิฐบ้างเป็นเสียงของอ่าเสียงหายใจแรงๆบ้างน่าจะเป็นเสียงของทางเกมอะนะเป็นเสียงผีในเกมอะแต่พี่ก็ได้โลกสวยอยู่ไม่นานเนี่ยนะน้องๆคือตอนนั้นอะ คือแม่งกูไม่สามารถคิดว่าเป็นคนได้แล้ว <laughs> เออคือแม่งจะคิดเป็นคนได้ยังไงอ่ะเออแล้วมึงคิดดูนะตอนที่เออเดินอยู่อ่ะ มีคนมาจับหลังแต่หันไปไม่เจอคนได้ยินเสียงคนขานรับแต่ไม่มีคนอยู่ ไม่กูกูกูก็โลกสวยนะแต่กูคิดว่ากูน่าจะโลกสวยได้ไม่นานแล้วอ่ะเออ <laughs> จังหวะนั้นนะนะพี่ก็ได้ตัดสินใจเลยวิ่งสับตีนแตกออกไปด้านนอกเลยสรุปก็คือพี่ก็ได้ไปเจอเพื่อนนั่งอยู่ในหมู่นะพี่ก็ได้เบิดหัวกะโหลกมันไปสองทีให้เป็นแบบแต้มตราประทับฝ่ามือฝ่าตีนนะนะเออแล้วก็ถามมันว่ามันกลับมาตอนไหน สรุปก็คือไม่เคยมีใครชวนพี่ไปห้องน้ำพี่ไปคนเดียวของพี่อ่ะพี่ไปโง่ๆของพี่เลยเออ แล้วแต่ว่าตอนที่พี่เดินแบบพี่ยังเห็นเพื่อนพี่อยู่นะแต่แต่ตอนที่ออกมาคือไม่เห็นแล้วเข้าใจไหมอาจจะเป็นกุมารทองก็ได้เออที่ที่จะมีศาลพระภูมิอยู่ <laughs> หลังจากนั้นนะนะรอไปประมาณห้านาทีก็มีเด็กคนหนึ่งเดินออกมาจากในห้องน้ำนั้นเว้ยเออพี่เห็นนะนะเพราะมันเป็นทางออกพอดีสรุปก็คือเออมันมีคนไปห้องน้ำกับกูจริงๆแต่มันอยู่ห้องสุดท้ายสุดไงแล้วผมก็แล้วพี่ก็ไล่เปิดประตูไปไม่ครบอ่ะนะพี่ก็ทิ้งเพื่อนตัวเองนั่งขี้แล้วนะ <laughs> สรุปก็คือเอ่อไอเรื่องของไฟดับก็คือไฟมันตกอ่ะนะแล้วแต่ว่าไอส่วนเรื่องของคนมาจับหลังอันนี้คือไม่รู้นะเอออันนี้ก็ไม่รู้น่าจะเป็นอุ้ย ว้าวกูรู้แล้วเสียงเลื่อนอิฐมาจากไหนที่แท้มันมาจากนี้นี่เองไอ้ผีน่าจะแบบมาแอบกระปุ้มกระป่ำอยู่ด้านหลังพี่นี่แหละแล้วนี่ไม่ทราบว่ากูจะเจอผีตัวจริงตอนไหนนะฮะกูเดินอยู่นานแล้วเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่เจออุ้ยมันเจอแต่ไอ้แท่งติดลบนี่แหละมันน่าจะเป็นอุ้ย ว้าวเออเออไม่ทราบว่าคุณเป็นผีใช่ไหมครับ เออเออใช้ยาสีฟันรุ่นอะไรครับคอนเกต